ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาตำป่นเด้อ สิมาเฮ็ดป่น ป่นปลาทู เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามีอีหยังแหน่ น้ำปลาแดก ต้นหอม ปลาทูนึ่ง แต่ว่าบ่ได้ย่างนี่ ปลาทูนึ่งเอามาต้มเอา บักพริกขั่ว บักพริกก็บ่ได้ย่าง แต่ว่าเอามาขั่วเอา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนมักเนาะ บางคนเพิ่นก็ย่างเอา แต่ว่าแหม่มขั่วเอา ใส่บักพริกลงไปพี่น้อง ใส่หัวหอมกระเทียมขั่วลงไปพี่น้อง นี่ละ ใส่ผงลงไปพี่น้อง <laughs> ผงแซ่บ ผงแซ่บ ตามใจชอบเด้อค่ะ ตามใจชอบเด้อ อันนี้ตามใจชอบเจ้าของ มันก็ ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่เพิ่นก็เฮ็ดตามเจ้าของนั่นล่ะเด้อค่ะ ตำ อันโต๊ะสิพังบ่บุญ ตำ โต๊ะก็โต๊ะน้อยๆ ครกน้อยๆ แต่สากบักใหญ่ <laughs> ป่นปลาทู ปูทา พะนะว่า ส่วนตัวเนาะ มื้อนี้เฮ็ดแนวกิน ป่นปลาทู อยากป่นปลาทู บ่ได้กินโดน ปลาทูแกะเรียบร้อยแล้ว แกะแล้ว ลง ก้างมันออกนำ สิติดคอ <laughs> โอ้ย กระเด็นกระดอนทั่วทีปทั่วแดน ครกมันน้อย ใส่หอม ตำใส่กัน บัดนี้เอาน้ำปลาแดกใส่ แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อ ผู้ใดมักแข็งก็บ่ต้องใส่หลาย มักแหลวก็ใส่หลายแหน่ โอ้ยแมงวันก็หลาย กินตับมันซะบ่แมงวันนี่ หลายคักแท้ ปล่อยตับแมงวัน <laughs> เอ้า บ่แม่นบ่ได้ ลืมข้าวบ่แม่นถ้วยนี่ นี่ละถ้วยนี่ละ ผักยั่วๆผักยั่วๆผักยั่วๆเด้อ นะ เอากล้องเข่า เข่า <laughs> มาให้นี่พี่น้องมากินข้าว นี่ข้าว กินกับป่น นั่นล่ะ ผักอัน บักแตง บักเขียพวง อย่างนี้ ผักซีจีนกับผักซีบาน มากินข้าวนำกัน แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บดี บ่ค่อยได้กินป่นปานใด ป่นปลาทู กับข้าวเหนียวเฮาน่ะ บายข้าวเหนียว จ้ำคุยมันโลด คุย บักถั่ว บักถั่วกับแมงอันนั้น มันค่อยบ่มีสารพิษ ฮ้อน แดด นั่งกินข้าวผู้เดียว มันหน้าผลไม้ แมงวันหลายๆ หน้าผลไม้แมงวันก็หลาย แซ่บอยู่พี่น้องมาเด้อ มากินนำกัน มากินข้าว กินข้าวกับป่นปลาทู แบบ ผัก เหมือนข้าวง่ายๆ ลูก แมงวันเนาะ สิจับกินตับซะดอกแมงวันนี่ กินตับแมงวัน บ่เคยเห็นตับแมงวันนี่ จับกินซะบ่ หลายคัก บักแข้ง แซ่บอยู่ บักแข้งแซ่บๆ ปิดฝาของเขาก่อน สั่งแมงวันน่ะ หลายขวดหลายวาง ว่ามันเอาก้างออกแล้วมันก็ยังมีก้างอยู่ ว่ามันเอาก้างออกเบิดแล้วยังมีก้าง มา มาพี่น้องมา แซ่บดี แซ่บอีหลี แซ่บคัก ป่นปลาทู อันไปเฮ็ดกินก็ได้ มันมีหมู่มากินนำกัน มันมีหมู่ กินผู้เดียว เว้าหนึ่งสู่ฟัง มื้อวานนี่นะ ไปตลาด นับตอดเขาไกลๆ ก่อน นั่นพี่น้องมาอย่างนี้นะ <laughs> วานไปตลาด หา ATM ไสก็บ่พ้อ บ่พ้อจักเทื่อ อันกดดีหลาย ฮอดหลงหม่อง หลงเอ็นหม่องไว้ ATM แต่แม่นมันเป็นคนมันก็สิบอกว่า โอ้ย สิว่าจั่งใดเนาะ กดคักหลายกูแล่นหนีหิจากเซิร์ฟดอกพะนะ สิว่าแต่ใดบุเนาะ <laughs> เออ ก็มันบอกเป็นมันเถาะ เลยหาบ่พ้ออีหลีพี่น้อง ATM ได้ไปเฮ็ดใบใหม่ ได้แจ้งอายัดอีกต่างหาก เฮ็ดใบใหม่เลย แจ้งอายัด มันเมื่อยหลาย มันแล่นหนีเฮ็ดจ้า <laughs> กดดีหลายเนาะ มันเมื่อยเนาะ มันว่ากูลากูเมื่อยแล้ว มันปากเป็นน่ะนะ <laughs> ตลกว่ะ ATM หาอ้อมบ้านเว้ย <laughs> แต่ว่าหลงใส่หม่องใดบุ แซ่บ มันกินบ่เบิดเด้นี่ กินผู้เดียว คันพี่น้องบ่มากินนำเป็นหมู่นี่ กินบ่เบิดหรอก <laughs> ผักสลัด แดดก็แฮง ฝนสิตกแต่ใดบุมื้อเนี่ย แดด แดด ก็ไคแน่อยู่ดอก แม่นแดดแฮงมันก็มีลม โอ้ย หามเอ้ย ของเขาก็เลย กิ่งไปทั่วไปที่ <laughs> <laughs> กล้องเก่าก็ได้ เขียนไปถึงจะได้ปะ <laughs> เก่งตกโต๊ะ <laughs> ว้า ใจหยังเว้ย ปานมีแนวมาปัด <laughs> โอ้ยขำ โอ้แขนไปได้นี่แขน อิ่มแล้วพี่น้องมันนี่ แซ่บหลาย โอ้ยกินน้ำก็แซ่บ อัน ผู้ใดมาเบิง เขามาเบิงช่องแหม่มขอฝากในเด้อ แหม่มปลาร้า Channel เด้อค่ะ ขอให้ ผู้ที่เขามาเบิงมีแต่ความสุขความเจริญหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองเด้อ อันเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกประการ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์เด้อให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อผู้ใดเข้ามาเบิงเด้อ อันฝากแหม่มในเด้อค่ะ ฝากแหม่มในเด้อขอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย